วิทยุเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเดียวกับแจ๊สแจ๊ส จี อี นะจำได้ว่ามีน็อตตรงนี้สองตัว เดี๋ยวไขน็อตตรงนี้สองตัวก่อนนี่มีสีเหลืองเส้นหนึ่งแล้วก็อันนี้เส้นหนึ่งเราต้องถอดสองอันนี้ออกนะครับถอดปลั๊กไฟฉุกเฉินออกนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะมีสองปลั๊กสายไฟมหาศาลเลยวิทยุ ไม่รู้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทยอยแกะก่อน จอหน้าขึ้นแล้ว กล้องหลังขึ้นแล้ว เรากด exit ดูก่อนนะเราจะเปิดดูกล้องเราเปิดจากนี้ปึ๊บนี่ high def นี่เมื่อกี้ที่เราลงโปรแกรม โอเคแปลว่าสายเส้นนี้ถูก ถ้าไม่ถูกมันจะเปิดแล้วไม่ติด ถ้าเราถอยแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้คือกล้อง เอ เอช ดี แล้วตัวจอมันตั้งเป็น ซี วี บี เอส ไว้ มันใช้งานไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือกล้องทำงานแล้ว แต่ว่าจอมันไม่รับ ต้องตั้งค่าจอ วิธีตั้งค่าจอนะครับ กดที่ฝากดที่เฟือง General นะครับ แล้วหานี่ Back Camera Video Input Type ให้เรากดเข้าไป เอ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์คิดว่าน่าจะใช่ เห็นไหมชัดแจ๋ว แต่ตอนนี้มันเงยมันเงยอยู่เพราะว่ากล้องยังไม่ได้ติด
เพราะนี่คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็มทุกความรู้สึก
และวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียนเบเกอร์ เบรเกอร์ สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Honda City โฉมปี ศูนย์แปด ถึง สิบสอง ใช่ไหมเออ สิบสอง สิบสาม อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูหน้ารถนะครับว่าหน้าเป็นแบบนี้นะ หน้าเป็นแบบนี้ เราจะมาทำการเปลี่ยนวิทยุ Android กันนะครับ แล้วก็จะติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ก่อนไปทำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ที่ผ่านมาเห็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ส่วนใครที่กดแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับไปะเราไปลุยกันครับ
บอลนะไปให้สุดกว่าที่เคยสุด
เบรกเกอร์สั่งได้ดั่งใจ
วิทยุเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเดียวกับแจ๊สแจ๊ส จี อี นะ แต่ว่าอันเนี้ยวิทยุเปลี่ยนมาแล้ว เดิมมันจะเป็นหน้าอีกแบบนึงเลย อันนี้พี่เขาเปลี่ยนมาแล้วเขาบอกว่ามันดูไม่ได้ จำได้ว่ามีน็อตตรงนี้สองตัว เดี๋ยวไขน็อตตรงนี้สองตัวก่อน มันจะมีน็อตตรงนี้สองตัวนะครับน็อตไขควงสองตัว ไขมาปุ๊บมันจะมีน็อตข้างข้างตรงเนี้ยให้ไขอีกสองตัวเป็นน็อตเบอร์แปดนะอ่ะเดี๋ยวเราลื้อแป๊บหนึ่งวันนั้นผมเพิ่งแกะไปคันหนึ่งเอง แกะเปลี่ยนไฟ เขาเรียกค่าช้างเอางาเลยเปลี่ยนไอ้ไฟเนี้ยโอ้ยแกะอยู่พักใหญ่ๆต้องรื้อวิทยุออกมาทั้งอันเลยนะ นี่ครับ เอาไขน็อตสองตัวนี้ออกก่อน พอไขเสร็จแล้วนะ งัดฝาชิ้นนี้ออก งัดได้เลย อันนี้น่าจะงัดง่ายเพราะมันเคยแกะมาแล้ว เนี่ยครับ ข้างๆ ตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะ ทุกที่ผมตอนแรกผมงัดตรงนี้ไม่ออกต้องงัดตรงนี้ นี่ นี่ออกแล้ว น่ะออกแล้วครับ ออกแล้วเราก็ดึงอันนี้ออกดึงปลั๊กออกเลย ชึบ อ่ะ อันนี้หลุดแล้วเอามือล้วงอ่ะเนี่ย มีน็อตอยู่เปล่าบางทีเขาชอบแกะแล้วเขาจะชอบไม่ใส่นะ ผมจะให้ดูน็อตน็อตอยู่ข้างใน น่าจะเห็นอยู่ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ เห็นไหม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  เห็นไหม ข้างในนู้นนู่นตัวนู้นเห็นไหมตัวข้างในนู่นเห็นไหมครับนะนะตัวนั้นนะ นะเดี๋ยวเราจะไขน็อตตัวนั้นกัน ฮึบ มันมีสองข้างครับมันมีข้างนี้ตัวหนึ่งข้างนู้นตัวหนึ่ง ข้างละหนึ่งตัว พยายามหาลูกบล็อกอะแต่ถ้ามันแกะมาทีแล้วนะมันจะมันจะไม่ค่อยแน่นแต่ถ้าไม่เคยแกะเลยโคตรแข็งเลย ไอ้ไขควงไขไม่ออก อ๋อโอเคจริงๆมันมีสองตัวนะแต่ข้างนู้นเขาไม่ได้ไข อ่ะยังเอาออกไม่ได้นะครับต้องมาตรงนี้ก่อน ถอดเก๊ออกครับ เอาของออกก่อน จอเก่านี่แบบว่าเก่าจัดเลยนะ ที่บอกว่าเก่าจัดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขามี หัวเสียบ iPhone ด้วย เห็นไหมนี่หัวเสียบ iPhone ใครเคยใช้มั่ง ใครเคยใช้แบบนี้มั่ง อ่ะแกะเอาเก๊ะลงนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องถอดไอ้นี่ก่อน เราต้องถอดสาย สายนี่ก่อนไอ้สายสายปรับไอ้เนี่ยสายปรับ สายปรับของไอ้ไอ้ปรับช่องแอร์ปรับอะไรตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีสีเหลืองเส้นหนึ่งแล้วก็อันนี้เส้นหนึ่งเราต้องถอดสองอันนี้ออกนะครับข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ยเห็นไหมเห็นขาวๆไหม เห็นไหม มันจะมีเงี้ยงอยู่ให้เราบีบเงี้ยงออกนะครับแล้วเราก็เอาสายมันออกนะ ลองบีบดูกัน ปึ๊บ มันจะเอาออกยากนิดนึง เนี่ยพอหัวมันหลุดออกมานะครับแล้วก็มือง้างมันออกมา นี่ ปึ๊บ นี่ออกละ นี่ออกมาละเส้นนี้ออกมาเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นสีขาวข้างบนก็เหมือนกันมันมองไม่เห็นนะมันจะล็อกอยู่อีกมุมหนึ่งถอดออกแบบนี้เหมือนกันนะ แกะข้างล่างเสร็จแล้วนะครับถอดออกมันจะมี ปลั๊กอันนี้อันนึงแล้วก็เนี่ยสองอันเนี้ยดูดีๆนะ ขยับขยับออกครับเนี่ย ปึ๊บ ถอดปลั๊กออกก่อน ถอดปลั๊กไฟฉุกเฉินออกนะครับแล้วก็ข้างล่างจะมีสองปลั๊ก ออกมาแล้วครับ สายไฟมหาศาลเลยวิทยุ ไม่รู้อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทยอยแกะก่อนเดี๋ยวเราไปดูตรง เดี๋ยวเราไปดูตอนทำวิทยุอีกทีนะ อันนี้หน้ากากนะครับจอสิบนิ้วนะเดี๋ยวเราจะเอาหน้ากากเดี๋ยวเราจะเอาวิทยุใส่เดี๋ยวผมประกบวิทยุใส่ไปก่อนน่าจะง่ายสุดละ นี่หน้าจอใหม่ นะ ช่องแอร์ยังไม่มีกับช่องปรับแอร์กับช่องแอร์บนเดี๋ยวถอดอันนู้นมาใส่ครับ อันเก่าอันเก่าแม่งตูดขนาดเนี้ยดูดิ โบราณอะ สมัยใหม่มันไม่มันไม่ต้องขนาดนั้นแล้วไง ไม่ค่อยได้ไลฟ์พี่ นานๆจะแบบว่านั่งไลฟ์ทิ้งส่วนมากจะแบบว่าถ่ายเก็บอย่างเดียว
มีอยู่สองช่องใช่ไหมคะพี่
ไอ้ Nut Racing อะเหรอในในมีช่องเดียวจ้ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
อันไหน ใช่แล้ว มันมีไหนโผล่มาอีกอะ
หนูเห็นมีตัวนี้มาด้วยหนูก็เลย
อันไหน
ข้างบนนะคะ
ไม่ใช่นะคนตามสองคนเอง
อ๋อ
ไม่ใช่ของผม
อันนี้หก
อันนี้ถอดมาละเห็นไหมให้ดูกัน
เช็ดกระทะห้างก็ไม่ได้ว่า
รถพี่กินนิ้วอาผมแล้วเนี่ย ดีไม่ขาดอ่ะจริงนั่นน่ะพันนิ้วพันนิ้วอยู่นั่นน่ะ
ตอนแรกผมว่าไม่เห็นทันที่
นั่นแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เหล็กมันคม
อ๋อ
ลวงก็โดน
เข้าลึกไหมครับ
เป็นเรื่องปกติ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเสียวแทนนะ
ไปไหนหาหมอเหรอ
อืมเดี๋ยวต้องไปหาหมอ ต้องไปฉีดบาดทะยัก มันเป็นเรื่องปกติของช่างพี่เขาให้ใส่ถุงมือไง แต่พวกผมไม่ใส่กันเพราะมันไม่ถนัด
ผมทำงานผม
เออจริง คือรู้แหละว่ามันต้องใส่แต่มันไม่ถนัดมันทำอะไรลำบาก เราถอดออกมาหมดแล้วนะนี่ ทำความสะอาดให้พี่กันหน่อย อย่างที่ผมบอกนะมันแกะมานะมันไม่ค่อยได้ทำแบบความสะอาดหรอก เป็นเรื่องปกติ เช็ดเช็ดเขาหน่อยขี้ฝุ่นมันเยอะ ดีนะผมเพิ่ง ถอดรถอีกคันนึงไปนะเพิ่งจะถอดไปไม่นานผมเลยจำได้ว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ
กิ๊บมันแตกหมดแล้วพี่เดี๋ยวผมเอาตัวใหม่เดี๋ยวผมไปดูตัวใหม่ให้เดี๋ยวว่าใช้กี่ตัวเดี๋ยวคิดตังค์ไป มันจะได้อยู่แน่นๆอ่ะอันนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ช่องแอร์อันนึง เมื่อกี้เล็งอะไรช่องแอร์มันเป็นอะไรอ่ะ เออว่ะมันปรับแล้วมันได้อันเดียวเอง อันอื่นมันไม่ไปด้วย ไม่รู้เห็นไหมนี่ มันปรับแล้วมันอันอื่นมันไม่ไปด้วยนี่ เห็นไหม แม่งหลุดข้างในเดี๋ยวขยับก่อน นี่ อันกลางมันหลุด ได้ละ ได้ละไปด้วยกันหมดละ นะ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเห็นไหม จอสิบนิ้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ในรถกันใส่ตอนนี้ง่ายแล้วข้างหลังมันไม่มีตูดอะไรแล้วเดี๋ยวเราลอกดังดึงสายออกมาแล้วก็กดลงไปก็อยู่แล้วนะ จอผมวางไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอากล้องตอนนี้มีกล้องบันทึกอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง นะครับไอสาย ยู เอส บี ที่ให้มาเนี่ยของผมเนี่ย มันจะมีสองเส้นส่วนมากนะมันจะเป็นแบบนี้แบบมาตรฐานเลยคือจะมีสองเส้นแล้วมันจะมีเส้นหนึ่งเนี่ยที่ต่อกล้องขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบก่อนนะ เสียบปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ ว่ามี ยู เอส บี เข้าเป็นสามงามนี่เข้ามาแล้วเห็นไหม โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงโปรแกรมก่อน โปรแกรมที่เอาไว้ดูกล้องนะครับ อี เอส ไฟล์ Local เข้าละเข้าใจละ เอ่อ ยู ดิส นะโปรแกรมอยู่นี่ install setting นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาเดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษานะอันนี้ก็ถามว่าคุณต้องการลงแอปจากข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเค อ่ะ open ไม่เป็นไรไม่บัง มันถามว่าต้องการส่ง location มันกล้องไหมใช่ นะใช้ media ใช้เสียงใช้รูป นะครับแล้วก็ใช้ อะไรโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยโอเคจอหน้าขึ้นแล้ว กล้องหลัง ขึ้นแล้วเรากด exit ดูก่อน นะ เราจะเปิดดูกล้องเราเปิดจากนี้ ปึ๊บนี่ high def นี่เมื่อกี้ที่เราลงโปรแกรมโอเคแปลว่าสายเส้นนี้ถูกถ้าไม่ถูกมันจะเปิดแล้วไม่ติด นะครับเอ่อต่อไป บนรถมี ปุ่ม control พวงมาลัยอยู่นี่เห็นไหมไม่เห็น นี่ขยับกล้องนิดนึง นี่บนรถมีปุ่ม control พวงมาลัยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่ฟังอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเซตปุ่ม control พวงมาลัย หาก่อนอยู่ไหนวะ setting เดี๋ยวนะ general อ๋อนี่ เอส ดับเบิลยู ซี นะครับกดเข้าไปปุ๊บ เราสามารถเราสามารถตั้งอะไรก็ได้ กดตรงที่เราจะเอาก่อนอันนี้ผมกดอ่ะผมเมื่อกี้ผมกดเพิ่มเสียงแล้วผมกดปุ่มเพิ่มเสียงนะอันนี้อยู่ที่ปุ่มลดเสียงเรากดที่ปุ่มลดเสียงนะครับ นะอ่า next นะเรากดที่พวงมาลัยบวก นะกดย้อนกลับกดที่พวงมาลัยลบ ปุ่มนี้พี่ปุ่มโหมดเนี่ย เราใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ตอนนี้ผมใช้ปุ่มโหมดเป็นปุ่ม pause พี่ให้ใช้เป็นอะไรพี่ก็เลือก อ่าอ่าถ้าถ้าแบบของผมนะผมก็จะเลือกเป็น pause นะแล้วเราก็กดปุ่มโหมดเข้าไป เวลาขับรถไปดู YouTube อยู่เงี้ยเวลาโทรศัพท์เข้าเราจะกดหยุดเงี้ยเราก็กดปุ่ม pause ปุ๊บมันก็จะหยุดหมด โอเค กด save นะครับนะ save and exit เรียบร้อยแค่นี้ใช้งานได้แล้ว เห็นไหม เรียบร้อยเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็เดี๋ยวผมกล้องถอยเดี๋ยวเราดูกล้องถอยอีกทีหนึ่ง ผมจะติดกล้องนะนี่ดูจอ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะติดตรงนี้ นี่เราจะติดตรงนี้เมื่อกี้เราถามเจ้าของรถแล้วว่าพี่ผมติดตรงนี้นะเขาบอกโอเคอะ เราดูหน้าจอก่อนนะครับก่อนที่เราจะติดกล้องนะเพราะเดี๋ยวมันจะเอียงนะ
ไปนั่งค่ะ
ลอกกาว ลอกกาว
เอ้าหนูไม่ได้เป็นคนขับรถเด้
ลอกกาวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมวัดระยะแล้วอย่างที่ผมบอกดูระยะก่อนแล้วก็อันนี้ ไอตัวเนี้ย มันสไลด์ออกข้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราติดให้เราเผื่อด้วยนะครับว่ามันสไลด์ออกข้างไหนอย่างนี้มันสไลด์ออกขวาเราก็ต้องเผื่อข้างขวาอย่าให้มีของอะไรมาบังนะครับมาติดแล้วมันจะได้สไลด์ออกงี้ได้นะ อ่ะผมลอกกาวครับ เรามองที่เรามองที่กล้องด้านล่างนะครับ ดูแค่เอียงซ้ายเอียงขวาไหมขึ้นลงช่างมันครับเพราะว่ากล้องเราปรับได้เราสามารถให้มันขึ้นลงได้นะครับเราดูแค่เอียงซ้ายเอียงขวาไหม แล้วเราก็ติดเข้าไป นะเนี่ยอย่างที่ผมบอกกล้องเราปรับได้ปรับสูงปรับต่ำได้ปรับต่ำนิดนึงเอาให้มันเห็นกระโปรงหน้ารถ เวลาไปถ่ายคลิปด่าใครก็จะได้รู้ว่ามันอยู่ใกล้รถเราเพราะเนี่ยเราเห็นกระโปรงแต่ถ้าไม่เห็นกระโปรงเห็นแต่ภาพเราจะไม่รู้ระยะ บางทีแบบโอ้ยดูในคลิปตั้งไกลทำไมตกใจอะไรขนาดนั้นจริงๆแล้วอยู่นิดเดียวนะครับเนี่ยเราจะได้เห็นนะ ผมให้ดูจออีกทีหนึ่งกล้องหน้า อันนี้กล้องหลัง เห็นไหมครับอันนี้กล้องหน้าเวลาจะดูย้อนหลังทำยังไงกด playback ครับ เห็นไหมกด playback แล้วเรากดดูได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟล์ภาพเก่านะภาพเมื่อกี้ตอนที่เราติดไอ้นี่กันติดกล้องกันทีนี้ ไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะบันทึกแล้ววนทับไปเรื่อยๆสมมุติว่าบันทึกได้สิบไฟล์สมมุติว่ามันสมมุติว่าทั้งเมมเนี่ยสมมติอันนี้สมมุตินะจริงๆแล้วมันได้มากมากกว่านี้สมมุติว่ามันบันทึกได้หนึ่งถึงสิบ นะพอมันไปไฟล์ที่สิบเอ็ดมันจะไปลบหนึ่ง สิบสองลบสองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ปัญหาคือถ้าสมมุติพี่ไปเจออุบัติเหตุแล้วพี่อยากจะทำพี่อยากไม่อยากให้มันลบพี่จะทำยังไง พี่ทำงี้พี่กดเข้าไปดูปุ๊บ นะพอพี่เห็นไฟล์เฮ้ยอันนี้มันเราจะเก็บอันนี้ไว้ไม่อยากให้มันลบทับเราแตะเข้าไปทีนึงแล้วเรากดแม่เอากดแม่กุญแจเนี่ยล็อก successfully เห็นไหมครับเท่ากับว่าไฟล์นี้ล็อกแล้วมันจะมันจะไม่โดนลบ แล้วเวลาเราจะดูเราดูไงเรากดกลับมา ในนี้มันไม่มีละมันจะมาอยู่ในกุญแจแทน เห็นไหมครับคือไฟล์เมื่อกี้ นะ โอเคเนาะมันมีทั้งหน้าทั้งหลังนี่ front camera rear camera เนี่ยมันบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังอย่างที่ผมบอก เห็นไหมอันนี้กล้องหลังเห็นไหมครับ เหมือนกันล็อกได้ การ์ดมีวันเต็มไหม ไม่อ่ามันจะลบไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นกล้องตัวเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นกล้องบ้านแบบกล้องแบบเนี้ย มันจะมีระบบที่เขาเรียกว่าเวลามันกระแทกแล้วมันล็อกไฟล์อ่ะจำไม่ได้เขาเรียกอะไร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  อะไรสักอย่างอ่ะลืมไปแล้ว เวลาเราเวลามันกระแทกล็อกไฟล์มันจะล็อกแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้พี่ดูแต่วันนั้นมันล็อกด้วยตัวมันเอง มันก็ควรที่จะ format บ้างถามว่าอย่างนี้ต้อง format ไหมนึกออกก็มา format มันสักทีหนึ่งเวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเงี้ยอยากจะแบบได้ไฟล์เยอะๆ format มันทีหนึ่ง วิธีการ format กดงี้ แตะหน้าจอหนึ่งครั้ง นะครับกดตรงกลาง ขึ้นมาปุ๊บ setting ตั้งค่าเอ่อ format กดเข้าไปเลยปุ๊บ yes ไฟล์มันจะ format หมด ในอ่าวิดีโอเมื่อกี้ที่เห็นมาเยอะๆเพราะว่าหนึ่งวิดีโอหนึ่งนาทีแนะนำว่าให้ใช้หนึ่งนาทีอย่าไปใช้มากกว่านี้เพราะว่า เวลาสมมุติว่าเราใช้ไว้ใช้ใช้ไว้สักสามนาทีอย่างเงี้ยอยู่ดีรถเกิดอุบัติเหตุมา อยู่ดีไฟมันตัดไปเลยกล้องไม่ทำงานไฟล์สามนาทีทั้งสามนาทีนั้นจะหายไปหมดเลย สามนาทีย้อนหลังดูไม่ได้แต่ถ้าเป็นหนึ่งนาทีพี่พี่อุบัติเหตุมามันก็หายไปแค่หนึ่งนาที นะ อันนี้แนะนำเหมือนกันกล้องอย่างอื่นก็เหมือนกันทีนี้ ผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดู มันจะเป็นกล้องตัวเดียวกับกล้องตัวเมื่อกี้แต่ตอนนี้เกียร์ถอยยังใช้ไม่ได้เพราะว่า ถ้าเราถอยแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้คือกล้อง เอ เอช ดี แล้วตัวจอมันตั้งเป็น ซี วี บี เอส ไว้ มันใช้งานไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือกล้องทำงานแล้ว แต่ว่าจอมันไม่รับ ต้องตั้งค่าจอ วิธีตั้งค่าจอนะครับสำหรับจอรุ่นนี้นะ กดที่ฝากดที่เฟืองนะครับ General นะครับ แล้วหานี่ Back Camera Video Input Type เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเป็น ซี วี บี เอส เอ็น ที เอส ซี อยู่ ให้เรากดเข้าไป อ่ากล้องตัวนี้น่าจะเป็น เอ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์คิดว่าน่าจะใช่ อ่ะ ลองถอย เห็นไหมชัดแจ๋ว แต่ตอนนี้มันเงยมันเงยอยู่เพราะว่ากล้องยังไม่ได้ติดนะครับ กล้องเขาปล่อยทิ้งไว้อยู่มันยังเงยอยู่เห็นไหมมันจะมีตั้งค่าตั้งค่าเส้นถอยได้ อันนี้ไม่มีเส้นถอยเนี่ย เดี๋ยวนะหาก่อน มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ reverse track reverse mode นี่ มาแล้วเส้น โอเคเนาะ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ตัวนี้กล้องอย่างที่ผมบอกนะครับ กล้องเนี่ยมันสไลด์ออกขวา เวลาเราจะถอดกล้องเราจะต้องสไลด์ขวา เพราะฉะนั้นตอนติดเราอย่าไปติดมันชิดมากนะครับ มันจะถอดกล้องออกไม่ได้นะ ยางประตูเนี่ยดึงแบบปกติเลยแบบที่เราเคยทำนะครับ แล้วก็ถอดเสาครับ แกะเสาออกงี้นะ เจ้าเก่าเขาเดินไหมเขารอ cable tie รัดหมดเลยนะ เราผมเดินผมจะไม่ค่อยรัด cable tie เท่าไหร่ ชิ้นนี้แกะได้นะ เอามือดึงออกมานะครับ มันจะมีร่องอยู่ เดี๋ยวผมจะสั่งส่งใส่ร่องตรงนี้เข้าไปนะ เนี่ยครับ สายออกมาแล้ว เห็นไหมแค่นี้มันก็จะไม่เกะกะแล้วปึ๊บ นี่ครับ เอามือคลำดูครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงเนี้ย เราเอาสายมันเข้าไปในร่องนะครับ เนี่ย แล้วเราก็ใส่คืนเข้าไป